สื่อนอกนะครับอย่าง The Diplomat นั้นวิจารณ์ฮุนมาเนตอย่างรุนแรงเลยนะครับว่ามีการศึกษาสูงจบจากต่างประเทศแต่บริหารประเทศมา 2 ปี นึกว่าจะแน่ที่แท้คืออะไร เดี๋ยวไปติดตามสกู๊ปที่ร้านมายองทำไว้ แต่บอกได้เลยว่าเดือดเพราะ The Diplomat นั้นไม่ค่อยจะวิจารณ์ประเทศอะไรแบบตรงๆแบบนี้นะครับ ไปดูกันได้เลย
กัมพูชา ภายใต้การนำของฮุนมาเน็ต ความหวังที่ริบหรี่และการเดินตามรอยเดิม ข่าวสารและบทวิเคราะห์ของร้านมายอง มีประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้กับร้านมายอง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ ต่อไปนะ และถ้าหากสนใจสินค้าของร้านมายอง สามารถเข้าไปชมและสนับสนุนพวกเราได้ที่หน้าโปรไฟล์ของร้านมายองเลยนะ การสนับสนุนของคุณคือกำลังใจสำคัญที่จะทำให้ร้านมายอง มีพลังในการนำข่าวสารที่น่าสนใจมานำเสนอในรายการต่อไป ในบทความล่าสุดของเว็บไซต์ The Diplomat คอลัมนิสต์ชื่อดังอย่างซูคอฟซี่และกอร์ดอนโคโนชี ได้ร่วมกันวิเคราะห์และวิจารณ์การเมืองกัมพูชาอย่างตรงไปตรงมา โดยสรุปว่าตลอด 2 ปีที่ผ่านมา ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต ความหวังที่ริบหรี่ และการเดินตามรอยเดิม การเมืองที่ยังคงถูกครอบงำ แม้จะจบการศึกษาจากตะวันตก แต่ฮุนมาเน็ตกลับไม่ได้นำการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ มาสู่สังคมกัมพูชาเลย เขายังคงเดินหน้ากวาดล้าง ฝ่ายค้านอย่างต่อเนื่อง ไม่ต่างจากยุคของบิดา ส่งผลให้พรรคฝ่ายค้านแทบไม่เหลือคู่แข่งทางการเมืองในปัจจุบัน นอกจากนี้ฮุนเซน แม้จะก้าวลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว ก็ยังคงมีอำนาจสูงในฐานะประธานวุฒิสภา ทำให้พรรคประชาชนกัมพูชาสามารถครอบงำรัฐบาลได้อย่างสมบูรณ์ และไม่มีการตรวจสอบถ่วงดุลอย่างแท้จริง ความเสื่อมถอยด้านสิทธิมนุษยชนและเศรษฐกิจ ในด้านสิทธิมนุษยชน กัมพูชายังคงเผชิญกับความเสื่อมถอยอย่างต่อเนื่อง นอกจากฝ่ายค้านที่ถูกกีดกันแล้ว นักเคลื่อนไหวและนักข่าวยังคงถูกคุกคามอย่างไม่หยุดยั้ง ขณะที่ประชาชนในหลายชุมชนถูกยึดที่ดินเพื่อนำไปมอบให้กลุ่มทุน ซึ่งส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อสภาพป่าไม้และสิ่งแวดล้อมของประเทศ ในส่วนของเศรษฐกิจ กัมพูชายังคงพึ่งพาอุตสาหกรรมสิ่งทอเป็นหลัก ทำให้แรงงานจำนวนมากต้องเดินทางไปทำงานในต่างประเทศ นอกจากนี้ ประเทศยังถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมไซเบอร์ และค้ามนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาค ซึ่งสร้างรายได้มืดมหาศาล และยังมีการกล่าวหาว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยสรุปแล้ว แม้ชาวกัมพูชาจะยังคงมีความหวังที่จะได้เห็นประชาธิปไตยกลับคืนมา แต่ภายใต้การเลือกตั้งที่ถูกควบคุมอย่างเข้มงวด โอกาสในการเปลี่ยนแปลงยังคงเลือนราง เว้นแต่ประชาคมโลกจะเพิ่มแรงกดดันต่อรัฐบาลกัมพูชาอย่างจริงจังมากขึ้น และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ร้านมายองนำมาวิเคราะห์ และเล่าให้ฟังกันในวันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดี